สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะพามาทำปุ่มกดมีเสียงแล้วก็จะมีข้อความโชว์นะคะ อันดับแรกนะคะ กดไปที่ไฟล์ New จากนั้นกด Create ค่ะ จากนั้นเราก็จะเพิ่มรูปภาพเข้ามานะคะ โดยการกดไปที่ไฟล์ Import Import Library นะคะ เราจะเพิ่มรูปภาพมาทั้งหมด 2 รูปภาพนะคะ เป็นหมวดร่างกายค่ะ ข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังค่ะ อันดับแรกเราก็จะเพิ่มรูปภาพข้างหน้ามาก่อนนะคะ จากนั้นปรับรูปภาพให้อยู่ตาม stage ของเรานะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะสร้างปุ่มนะคะ โดยการกด insert new symbol นะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนชื่อนะคะ เป็นขาค่ะ ตรง type ก็ยังเป็น button นะคะ แล้วกดโอเคค่ะ จากนั้นก็จะสร้างเป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ ตรงไทม์ไลน์ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 4 ช่องนะคะ ก็คือ up over down hit นะคะ แล้วก็จะคลิกขวา insert keyframe ไปทั้งหมดเลยนะคะ จากนั้น up นะคะ เราก็จะลบออกนะคะ ลบช่องสี่เหลี่ยมออก over ก็ลบเหมือนกันค่ะ แต่ก็จะเปลี่ยนชื่อให้โดยการพิมพ์เลขแปลว่าขาค่ะ ในสถานะดาวนะคะ เราก็จะลบออกค่ะ เพื่อที่จะเพิ่มเสียงเข้าไปนะคะ อันดับแรกเราต้อง import เสียงเข้ามาก่อนนะคะ ถ้า import เสียงเข้ามาแล้วไปที่ library ค่ะ เพิ่มเสียงเข้ามาค่ะ ที่เราอัดไว้นะคะ จากนั้นกดกลับมาที่ stage ค่ะ แล้วก็ไปที่ library เพิ่มปุ่มเมื่อกี้ที่เราสร้างเข้ามาเลยนะคะ แล้วก็ปรับให้ตรงตามข้อความเลยค่ะ เมื่อเราได้ตำแหน่งตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เรากด Ctrl Enter ค่ะ เพื่อดูผลลัพธ์
เลก แปลว่าขา
ซึ่งจะเห็นได้ว่าข้อความมันทับซ้อนกันอยู่นะคะ เราจะแก้ไขโดยการกดดับเบิลคลิกค่ะ ที่กล่องข้อความค่ะ ไปที่ Over ค่ะ เพื่อปรับข้อความนะคะ ให้ไม่ทับซ้อนกันค่ะ จากนั้นกดกลับไปที่ Stage เหมือนเดิมค่ะ แล้วดูผลลัพธ์เหมือนเดิมค่ะ กด Ctrl Enter ค่ะ
เลก แปลว่าขา
เราจะทำปุ่มถัดไปนะคะ โดยการไปที่ Library ค่ะ แล้วกดคลิกขวา Duplicate ค่ะ แล้วเราก็จะเปลี่ยนชื่อเป็นจมูกค่ะ แล้วดับเบิลคลิก แล้วก็ไปที่ Over เปลี่ยนชื่อเลยนะคะ เป็นจมูกค่ะ Nose แปลว่าจมูกค่ะ ในสถานะ down นะคะ เราก็จะเพิ่มเสียงเข้ามาเลยนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ กดกลับไปที่ Library ค่ะ แล้วก็เพิ่มปุ่มจมูกมาที่ stage เลยนะคะ ปรับข้อความตามที่ต้องการเลยค่ะ ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ โดยการดับเบิลคลิกเพื่อปรับข้อความสถานะ Over ค่ะ เพื่อไม่ให้ข้อความทับซ้อนกันนะคะ
Nose แปลว่าจมูก Leg แปลว่าขา
จากนั้นมาที่เฟรมที่ 2 นะคะ คลิกขวา Insert Keyframe ค่ะ แล้วลบรูปภาพรูปนี้ออกเลยนะคะ แล้วเราจะเพิ่มรูปภาพด้านหลังเข้ามาค่ะ ไปที่ Library ค่ะ แล้วเลือกรูปภาพเข้ามาเลยค่ะ ปรับแต่งให้อยู่ในหน้า stage ของเรานะคะ จากนั้นเราก็จะทำการ Copy เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเสียงให้เหมือนกับด้านหน้าเลยนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเพิ่ม layer ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นปุ่มค่ะ ซึ่งเราจะสร้างปุ่ม next แล้วก็ปุ่ม back นะคะ ไปที่ insert insert new symbol ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น btn next ค่ะ จากนั้นเราก็จะสร้างปุ่ม next ค่ะ แถบไทม์ไลน์ด้านล่างนะคะ คลิกขวาแล้ว insert keyframe ไปทั้งหมด 4 ปุ่มเลยนะคะ กดกลับมาที่หน้า stage ค่ะ ไปที่ Library เพิ่มปุ่ม next ที่เราสร้างเมื่อกี้เข้ามาเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะทำปุ่ม back ค่ะ โดยการคลิกขวา duplicate ไปที่ปุ่ม next ค่ะ แล้วเราก็จะเปลี่ยนชื่อเป็น back ไปทั้งหมดเลยนะคะ กดกลับมาที่หน้า Stage ค่ะ แล้วก็เพิ่มปุ่ม Back เข้ามาค่ะ ปรับแต่งปุ่มตามที่ต้องการเลยนะคะ ต่อมาเพิ่ม Layer Action ค่ะ แล้วเปลี่ยนชื่อค่ะ คลิกขวา Action อันนี้ก็จะเป็นโค้ดปุ่ม Next แล้วก็ปุ่ม Back ของเรานะคะ และอย่าลืมเปลี่ยนชื่อให้กับปุ่มของเรานะคะ ทั้งปุ่ม Next แล้วก็ปุ่ม Back เราจะแสดงผลลัพธ์โดยการกด Ctrl Enter ค่ะ
Nose แปลว่าจมูก Leg แปลว่าขา Neck แปลว่าคอ Elbow แปลว่าข้อศอก Finger แปลว่านิ้วมือ
ขอบคุณที่รับชมจนจบค่ะ